สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับร้านมาวินเซียงกงนะคะ วันนี้เราก็จะพามา ส่งรถคันนี้นะคะ ไปที่ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ รถโบราณคันนี้เราก็รีวิวไปแล้วนะคะ เรา อ่ารถโบราณโบราณคันนี้เราก็รีวิวไปแล้วนะคะ วันนี้ก็เราก็จะมาจัดส่งให้ลูกค้านะคะ ลูกค้า อ่าอยากได้เป็นแบบ อ่ารถสไลด์ไปนะคะ จะได้อ่าทางหน้าจะได้ไม่เสียโฉมนะคะ เราก็เลยให้อ่ารถสไลด์สิบล้อคันนี้นะคะ มา เอาไปส่งให้ลูกค้า ขับได้นะคะรถคันนี้ รถคันนี้ก็อายุก็ประมาณสี่สิบเจ็ดปีนะคะ เกิดพศสิบเจ็ด พิษณุโลกหนองตม เชิงหวาย แล้วก็ มีหลังคาด้วยนะนะนะคะ รถคันนี้ก็ไม่ไม่ค่อยผุเท่าไหร่นะคะ ถ้าสภาพนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ฮะ บอแบทก็ต้องให้ไปน้ำเพลิน ให้ไปอยู่ บอแบทบอแบทมาน้ำรถละ พิษณุโลกหนองตมที่แรกว่าจะขับไปกลัวขึ้นเขาไม่ได้
ติดง่าย
ฮะ
ติดตุ้มเลยเหรอ
จ้าพระเจ้าก็ใส่คู่มืออยู่เด้ ตอนนี้ความยาวก็จะประมาณแปดเมตรนะคะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศช่วงที่รถสไลด์ ขึ้นนะคะ สภาพคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ผุก็ไม่ผุมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ายางก็ยางหลังก็ ไม่ได้แล้ว โอเคแล้วพอดีเป๊ะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ รถคันนี้ลูกค้าจะเอาไปทำ รถบ้านนะคะ ลูกค้าต้องการแบบว่าขับได้ ขับไปไหนมาไหนได้ ต่อทะเบียน ได้นะคะ ก็ปลายทางก็ฉะเชิงเทรา พิษณุโลกกาฬสินธุ์ฉะเชิงเทรา โอเคละโอ้โห น่ากลัวจัง
เจ๊มีเบอร์ที่ลงไหมครับ
มีแต่เดี๋ยว เดี๋ยว ค่ะก็รถคันนี้ก็น่าจะไปถึง อ่า ที่หมายก็ประมาณสี่ห้าทุ่มนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะที่อุดหนุนนะคะ รถบัสไป ใช้งานเป็นรถบ้านก็ได้เป็น รถกาแฟก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ